กี่ฟองนะ
อุ้ย
ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบฟองพี่ไม่ได้นับ
อู้สองพันเจ็ดโคตรคุ้ม
เฮ้ยสองสองพันสามน้อง
ฮะ
ถ้าเท่าไหร่กันแน่เนี่ย
มึงมึงคุยกันแล้วให้ถูก
เออก็สองพันเจ็ดไง
อ๋อโอเคโอเคโอเคเอาดิ
ไหม
อ่ะล็อตนี้แลกกันนะแลกกันนะแลกกันนะ
อ่ะอันนี้ของดีอันนี้ของดีอันนี้ของดีเฮ้
ลั่นเลย
ล็อตเนี้ย
ยเฮ้ยเฮ้ย
ลั่นเลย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 อุ้ยอุ้ย
โดนลั่นนะ เดี๋ยวค่อยซูมเข้าไปอุ้ยตัวอย่างนี้
อุ้ยสิงโตอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ไอตัวเล็กตัวใหญ่สี่แสนสิงโตอ่ะสาย
อู้ อุ้ยอุ้ย
อุ้ยสองแสน
เลย
อู้สองแสน
หนึ่งแสนแสนห้าหนึ่งแสนสามแสนสี่
แสนห้าอู้แสน
ยังหมดแล้วนะหรือว่ายังไม่หมดในสองพันเจ็ดนะ
โลโลโลขายกูว่าประมาณหลักพันอะ
เอ้ยเอ้ย
หลักพัน
มันมันก็สุ่มดวงไง
ฟ้าถ้า ฟ้าถ้าคัด
ประมาณเก้าร้อยอะ
ฟ้าฟ้าคัดแต่ตัวดีๆมารวมขายพี่ได้ไหม
เออเออไม่พี่
กูโคตรโกรธแม่งเลยแหละ
กูกูดูสัตว์ในสวนแล้วกูตลกจริงๆเลย
มัน มัน
เอาผมถามจริงๆนะสัตว์ดูสัตว์ตรงพื้นนี่
เอาเอาพี่ตอน
สองพันเจ็ดอะได้แต่ตัวขยะขยะเต็มพื้นเลยเอาไม่เอางี้
แสน ห้าแสนบึ้มนะ
คุมเอางี้เอางี้ไอ้ฟ้ากูถามแต่มันคุ้มไหมคุ้มไหม
ไม่กูกูกูบอกเลยนะขายขาย อาจจะคุ้มมึงไม่เก็บไว้เองอะ
อ่ะคุ้มเก็บไว้เลยเก็บไว้เลยเชื่อกูเก็บไว้เลย
พี่นุกแม่งมึงรู้ไหมตัวพี่นุกตัวเท่าไหร่ ตอนเนี้ย
อ่า
ตัวละหกหมื่นสามหมื่นอยู่เลยเล่นก่อนกูด้วยกูจะเติมให้เขาอยู่เนี่ยสองสองพัน
เออก็เติมให้เขาด้วยอ่ะ
สองพันเขาไม่เล่นนะเขาเล่นแต่ FiveM ไม่ติดหนุ่ม
เหมือนพี่แหละเออก็แลกกันไปนะ
แลกพ่อมึงนะ
อ้าวตัวเองยังไปมั่วสาวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาคนขายพร้อมฟักยกฟาร์มให้พี่แล้วพี่ซื้อเปิดให้คนดูโชว์ได้ไหม
ได้ แต่ฟ้ามันให้กูกี่ตัวไม่รู้เดี๋ยวมึงรอมันก่อนไหมฟ้ามันขายให้พี่แบบห้าพันกี่ตัวไม่รู้
พี่ฟ้ามันอยู่นะเดี๋ยวผมโทรหาไหม
อ่าถามมันถามมันดิ
แบบมันอยู่มันเพิ่งทักหาผมเมื่อกี้เอง
โอ้
พี่ฟ้าเอาไข่พร้อมฟักมาขายพี่ตอดิพี่ตอเขารอเนี่ย
มันเหลือถัก เหลือกี่ตัวเอ๊ะมึงถามมาดิว่าเหลือกี่นาที
เออ เหลือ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 กี่ตัวพี่พี่ฟ้าเอ้ยพี่ตอเขาถาม
เหลือกี่นาที
เออเข้ามาเทียนมา
เดี๋ยวนี้ไม่เข้าเมืองเลยเนี่ยก็มีเข้าอยู่เอ้ย
โอ้ครับ เอาอะไรครับพี่ตอด
ฟ้า ไอพี่พี่เหมาหมดเท่าไหร่อ่ะน้องเลิฟ
เหมาอะไรครับพี่
ไข่ครับไข่ที่
พร้อมฟักอ่ะ
มันต้องเข้าไปดูแป๊บนึงขอเรียกดอกก่อนแป๊บนึงพี่
นั่นไง
อ๋อนะ
เจ็ดนาทีเจ็ดนาทีเราแป๊บนึงดิ อันนี้ผมให้แบบว่าราคาพี่ชายแบบพี่ชายน้องชายพี่พี่เลิฟน้องเลิฟไปนะ
ครับผม
อ่ะเอางี้แต่ผมถ่ายให้พี่ดูก่อน เอาเอาเป็นว่ามันประมาณประมาณแปดสิบเก้าสิบแปดสิบเก้าสิบฟองอะพี่พร้อมฟัก
โอ้
หิมะ หมดเลย
เอ้ยเท่าไหร่ขายฟองเท่าไหร่
ฟังฟัง
ไม่ขายยก
เออก็ก็เท่าไหร่ล่ะก็
ฟอร์มพร้อมฟังเท่าไหร่อ่ะ
ไม่จะขายหมดนี่สามพัน
อะไรไข่อะไรนะไข่ไข่อะไร
ไข่หิมะหมดเลย
ไข่ ไข่หิมะรู้แล้วโอ้ยหิมะหิมะตัวใหม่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 
ไข่ดูหน่อยขอให้ดูหน่อย
ก็คือมีมีเซเบอร์แล้วก็ออต้าเซเบอร์หิมะ
เออ ไอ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 เซเบอร์ปกติเขาขายกันฟองสิบห้าถ้าไม่ฟองฟักอะแล้วพี่ขาย
ไปเรื่อยไปเรื่อยแล้วไปเรื่อยแล้ว
เอาเอาเซเบอร์สิบห้าจริง
เออสิบห้าพี่ถ้าถ้าแบบว่าแบบขายแบบไปฟักเองอะแต่อันเนี้ยพร้อมฟักมันยี่สิบ
สิบแปดสิบเจ็ดสิบแปดไปขายพี่ต๊อดเขาจะได้เปิดโชว์คนดู
อันเนี้ยผม เอาอันก็อันนี้กูราคาเหมา แล้วก็มีอันต้าอันต้าหิมะประมาณ
อ๋อ
ผมนับไม่เยอะว่ะเดี๋ยวต้องมานับว่ะ
ลดไม่ได้เลยเหรอเนาะลดไม่ลดไม่ได้เลยเหรอเนาะ
โอ้นี่ผมลดให้พี่แล้ว
นี่ราคาสุดๆแล้วเหรอเฮีย
อันนี้มันพร้อมฟักหมดเลย
สองพันเจ็ดไปให้พี่ต๊อด
ราราคาเออเทรนหุ้นได้มาตั้งสามสี่ร้อยเอ้ยสามสี่พันดอลลาร์
ให้ให้พี่ต๊อดเขาไปเถอะสองพันเจ็ดอะ
โอ้ ให้ได้
ผมมันขาด
สามสี่
สอง
มัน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 ไม่ขาดทุนหรอกพี่ฟ้า
พันดอล
ให้ได้สองพันเก้าอ่ะเอาไหม
โอ้
อุ้ยสองพันแปดไป
เออสองสองสองพันเจ็ดพอ
เออ
โอ้สองร้อยกับพี่ตอนมึงคิดขนาดนั้นเลยเหรอไอ้
อ่าสองสองพันแปดสองพันแปดแล้ว
เอ้ยสองพันเจ็ดก็ให้พี่โต๊ะเหี้ยเขาไม่เออ
เหี้ย ไอ้สองร้อยมึงคิดกับพี่มึงขนาดนั้นเลยเห
เออเออ
ไอ้เหี้ยเขาจะได้
รอ
เออเออเออ
โชว์คนดูให้อะไรด้วยไอ้
ไอ้เหี้ยพี่มึงนั่นน่ะ
เออเออเออ
เหี้ย
Sound muted.
รู้จักกันอะขายอะไรอย่างนั้นอะ
Sound resumed.
โอ้
ไอ้เหี้ย
เต่าหกร้อยสี่สิบเอ็ดสองร้อย
พี่ ไอ้เหี้ยกับเขาพี่
ไม่ไอ้เหี้ย
ลดได้ไหมครับสองร้อยได้
มึง
พี่โต๊ะเขาจะได้ entertain คนดูจะได้
ไหมสองร้อยได้ไหม
เออ
เปิดโชว์คนดูอะไรไป
สองร้อยได้ไหมครับ
ไอ้เหี้ยพี่มึงนั่นน่ะสองร้อยเอง
ไอ้เหี้ย
มันไม่โอ้โหมันไม่ได้เพื่อน
เพื่อน กระดิกตีมึงก็
ไอ้เหี้ยก็ให้โชว์ให้พี่โต๊ะเขาหน่อยเออ
ไอ้เหี้ยสองร้อยมึงก็ให้พี่เขาไป
เออสองพันเจ็ดก็ได้สองพันเจ็ดก็ได้
เออ
โอเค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 น้องโอเคโอเคโอเค
คุยได้อย่างนั้นอะคุยได้
แต่มันแต่จะบอกก่อนนะว่ามันผสมกันนะมัน
ฮะ
ก็ไม่
มีไม่ไม่ฟังก่อนฟังก่อน
ไม่ก็ก็ก็ไม่ก็นับแล้วแล้ว
ดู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 ใครเดี๋ยวเอาใครมาดูเดี๋ยวเอาใครมาดูหน่อยเอาใครมาดูหน่อย
ก็ตามราคาอยู่แล้ว
ไม่ก็ก็นับเลยว่าไอ้นั่นน่ะมีกี่ฟองแล้วก็ไอ้ไอ้เซเบอร์มีกี่ฟองแล้วก็ไอ้นั่นมีกี่ฟอง
โหนับมันเยอะเยอะ
เดี๋ยวกูเข้าไปนับให้อะ
เยอะมันเยอะ
มันประมาณ มันประมาณเจ็ดสิบแปดสิบอ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวเข้าไปนับให้มาเดี๋ยวกูเข้าไปนับให้จบ
ผมมึงนับเดี๋ยวมึงก็นับมั่วอีก
อ่ะนับจริงๆแบบไม่หลอกพี่น้องมึงยังจะเหลี่ยมกันอีกเหรอวะ
เออ
อ่ะมึงเอาชื่อมาเดี๋ยวแวะไป
เอาพีเวเนสบัมบี
เออพี่ก็ให้พี่ต๊อบเปิดก่อนอีกแล้วก็ค่อยนับกัน
มัน มีกิฟฟินห้าห้าห้าเก้า
ไม่ได้มันต้องโอน
ไม่ไม่เปิดก่อน
ห้าร้อยห้าสิบเก้าเครับ
ก่อน
เปิดก่อนไม่ได้เดี๋ยว
ไหม
มันต้องไม่ไม่มันต้องโอนก่อนเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันงงเดี๋ยวมันงงเออ
เดี๋ยวกูจะยกตัวขึ้นให้หมดเลย
เย็ด ไหนมามามาฟ้าอยู่ไหน
User was moved to your channel.
เนี่ยดึงพี่อาร์มมาละพี่อาร์มมันเปิดยาคูเนี่ยมันให้เข้าไปใช้เซิร์ฟมาเนี่ยไม่ต้องไป
เออดีดี
พี่ไม่ต้องกดไม่ต้องเสีย Robux เองด้วยพี่
เออ
สวยสวย
อยู่ไหนอะ
พี่รับพี่รับ
สวย
add ผมแล้วกดตามผมเข้ามาเลยพี่
ไหนรับตรงไหนอะน้อง อ๋อ
ตรงไหนวะ
ออกก่อนเอางั้นกูออกก่อน
หน้าโลหน้าเออหน้า Roblox อะพี่ ยกมาเซิร์ฟพี่อาร์มนะ
แล้วเอาแล้วกูจะรับเพื่อนมึงตรงไหนเนี่ย แต่ว่าเพื่อน
รับข้างหน้าพี่ข้างหน้า โอ้เซิร์ฟพี่อาร์ตคนเต็มอ่ะพี่หกคนนี่อ่ะ
ไอ้คนนี้ดี
พี่ต้องเข้ามาดูในทูเดมูนอ่ะผมแชร์จอไว้อ่ะ
เนี่ยสองคนเนี้ย เอองั้นกูไปชูเดอะมูนไว้ให้ง่ายดี
เออ
จริง
พี่รับเพื่อนไปด้วยเดี๋ยวผมต้องเอาไปให้พี่อยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอันไหนชูเดอะมูนนะมาดิ
ครับ
เนี่ยอยู่ทูเดมูนเนี่ย
เดี๋ยวผมออนตัวทิ้งไว้
ชาวแจแล้ว
อืม
เข้าใจ
แชร์จอแล้ว ต่อไปพี่อาร์ตเปิดคูณกัน ไอ้ผมเปิดคูณให้เต็มคาราเบลเก็บเวลเลยนะ
ขอทานพรีเมียมมาแล้วขอทานพรีเมียมพ่อมึงอ่ะ
ต้องทำอย่างนั้นดิ <laughs>
ไอ้ที่นี่แต่อันนี้ทะลึ่งไม่รู้หีรู้แซ่ไอ้สัตว์
แต่ว่า แต่ว่าอันดับแรกรบกวนพี่ชายโอนก่อนนะครับพี่
โอนเหรอ นั่น
เฮ้ยเปิดก่อนดีไม่บิดอยู่แล้ว
เขามีแต่โอนก่อนนะพี่
เอ้ยมันถ้าไฟฟ้าได้ตัวร้านมันบิดพี่ไม่รู้ด้วยนะ
เฮ้ย เออราคาเออเออก็ได้แหละเอาไม่ไม่บิดอยู่แล้วฟ้าขนาดตั้มตั้มเมื่อวานนี้พี่โอนพี่ซื้อไหม
เออ ไม่บิดไม่บิดไม่บิด
โอ้เขาไม่
เออ
กูก็กูก็ซื้อกระเบนกับเขานะ
บีดพี่ จะบีดทำไม
อ่ะก็ถามเอาเครดิตคนดูมันมีอยู่นะ stream อยู่แล้ว เอ
แต่ผมว่าถ้าจะให้ดีอ่ะ
อ
โอ้
ขอซื้อซื้อขายของอ่ะของก็ต้องมาก่อนเนาะ
เออมันต้อง อะ
เนาะพี่ต๊อด
ใช่เอาเอาแล้วพี่มีเครดิตอยู่แล้ววันนี้พี่ก็ได้แต่ของก่อนทั้งนั้นเลย
ใช่
เขาเขา
ใช่
เขามีแต่เงินมาของโอนนะ
ไอ้เหี้ยมึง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 ดูด้วยมึงซื้อกับใครไอ้สัตว์ระดับเจ้าสัวไอ้เหี้ย
เออ เกษมน้ำเพชรเก่า
เออ
ไอสัตว์ได้ยินชื่อนี้ก็ผวาขนตูดลุกหมดแล้ว
User joined your channel.
มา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 อยู่ไหนอะมาแล้วเนี่ยลงดีมาแล้วเนี่ย
แชร์จอแล้วเนี่ย
อุ้ย
ไหนไม่ไม่ดึงนะ
ฮะ
ไอ้เหี้ย
เข้าดีมาไม่เจอใครเลย
รอรอรอนี่แป๊บนึงรอนี่แป๊บนึง
ไม่พี่อยู่ที่ไหนเนี่ย
อ๋ออยู่ดีไหนเนี่ย
อะไรพี่
รอแป๊บนึงเดี๋ยวมา
ดิดดิดทำงานนะดิดอินดาบ้างเนี่ย
อะไรพี่อยู่ดิด ไลฟ์สดเล่นเกมทูเด
ทูเดอะมูนทูเดอะมูนพูดผิด
มาดูดูมูน
มูน
อ๋ออยู่ดีตัวเอง
ดิมาดูดูมูนดิ
กี่ฟองนะ
อุ้ย
ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบฟองพี่ไม่ได้นับ
อุ้ย
อันนี้สโนหมดเลยสโนเกือบหมดเลยนะ
อ่า
อุ้ย
อู้สองพันเจ็ดโคตรคุ้มเย็ดเค้
อุ ย
เฮ้ยสองสองพันสามน้อง
ฮะ
ฮะ
ถ้าเท่าไหร่กันแน่เนี่ย
มึงมึงคุยกันแล้วให้ถูกปะ
เออก็สองพันเจ็ดไง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
นี่
เอากูไม่ขายแล้วนะถ้าจะเรียบอย่างเงี้ย
กดน้ำยาดิฟ้ากดน้ำยา
มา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 สามพัน
มันมีอยู่แล้วนะน้ำเออไอ้กดกดกด
เออ
กดน้ำยา
น้ำยา
กดขวดดิกดขวดดิ
เขียวดิ
น้ำยากระปุกไอ้ควาย
กดขวดเออกดกดกดขวดดิ
เออกูละ อ่ะกูจัดให้แบบลั่นทุ่งเลยโอนก่อนครับโอนก่อน
สองอันดิสองอัน
ไม่มึงกด
โอนก่อน
โอ้มึงกดเถอะ
อันล่างมึงกดอันล่างอย่างเดียวก็พอกดอันล่างอย่างเดียวก็พอ
มันคุณหมดเลยเออนั่นแหละนั่นแหละ
ไม่โอนก่อนดิโอนก่อน
กดไปได้สองกระปุกโอ้ย
ไอ้เหี้ยเขาไม่เรียกมึงหรอกป๋ามึงกลัวอะไรขนาดนั้นวะ
มึง ไอ้เหี้ยเขาไม่ มึงอะไรของมึง
โอ้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยฟ้าพี่งง
กันวะ
ไอ้เหี้ย
คนหนึ่ง
เนี่ย
เดี๋ยวได้ไม่ไอ้เหี้ยแม่ง
ไม่โอนคนหนึ่งมึงมึงมึงจะซื้อขายกันไหม
ไอ้ไอ้เหี้ยมึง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 กลัวผวากันทั้งคู่กูงง
เดี๋ยว ไม่เว้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยว ไม่ไอ้เหี้ย
อะไร
ไว้ตอนเนี้ย
เดี๋ยว
ของมึงวะ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่เว้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวได้แต่ตัวกากแล้วเดี๋ยวแบบไอ้เหี้ยมาไม่เอาอีก
โอ้ฟ้าไอ้เหี้ยมันไม่มีหรอกไอ้เหี้ย
เอ้ยเอา เออ
ไอ้เหี้ยพี่เขาไม่ได้ติงตองนะเว้ย
โอ้ อ่ะกูเปิดแล้วอ่ะมาเอานะ
เออ
แค่น้ำยามึง
โอ้มึงให้เกียรติเขาหน่อย
มึงแค่น้ำยามึงยังกลัวกูเลยเหรอเนี่ย
อ่ะกูยก
ลั่นดิ
กูยกขึ้นหมดแล้วจะได้ไม่งง
เออ โอ้โหแล้วมึงยกขึ้นมาทำไมน่ะ
เอายกดิไอ้เหี้ยก็จะได้ไม่งงไงก็ของเขาหมดทั้งฟาร์ม
อ่าตามนั้นตามนั้น
เอาดิ
มีบางตัวที่มันยังเปิดไม่ได้อ่ะ
โอ้อะ เอาดิ
อันนี้ไล่ไปก่อนนะไล่ไปก่อนนะไล่จากกระดูกไปก่อนนะ
มีเท่าไหร่วะน่ะโอ้ไม่ถึงหมื่นแน่นอนเลย
อันนี้เปิดอะไรเพื่อนเปิดไล่ดวงเหรอครับ
รอดูก่อนรอดูก่อน
เป็นเคสเหรอ
หมาประมาณหกหมื่นไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยกองตัวอย่างเบ้งเลย
อุ้ยตัวใหญ่นะดูดิดูดิ
ดูดิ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 
อุ้ยอุ้ยเท่าไหร่อ่ะเท่า
ซูมดิสอง
หมาหกหมื่น
ไหร่อ่ะ
แสน
จริงว่ะ
อุ้ยแสนสาม
อุ้ยแสนสามไอ้เหี้ยแรดแรดหกหมื่นโอ้โห
เฮ้ยเฮียอะไรแสนสามตัวไอ้ปกติเลย
กันกากเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียอยากกากเลย
เฮ้ยค่อยๆเปิดดิ
เอ้ยมึงโอ้โหมึงเปิด
เฮ้ย
เฮ้ยหมาหมาหมาสองแสนหมาสองแสนหมาสองแสน
สุรุ่ยสุร่ายเกินอุ้ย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 
อุ้ยเอาปากกาเอาปากกา
อุ้ย
ตัวใหญ่นะ
อุ้ย
ตัวใหญ่นะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดูดิ
ดูราคา
ดู
สามแสนสี่แสนสองแสนเจ็ด
ดิก็ซูมดิอุ้ยอุ้ยคุ้ม
โอ้ยสองพันเจ็ด
อุ้ย
คุ้มคุ้ม
อุ้ย
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ย
เอาโหอะไรเนี่ย
เฮียหากันในข้อในตลาดร้อยยี่สิบตัวเนี่ย
โอ้ย
เอาแต่ก็โอ้โหแล้วมีกี่ตัว
เอาก็เอา
อะไรกูดูเอาโอ้ยเฉย
เอาก็ก็ถูกแล้วไง
โอ้อันนี้อันนี้ไม่อันนี้ไม่นั่น
เออ เออไม่ดูหรอกไอ้เหี้ย
อันนี้โง่อันนี้โง่
เอาพวกหิมะสนใจ
อ่ะเดี๋ยว
ไอไอ
หิมะ
เดี๋ยวไล่กระดูกให้ก่อน
ฟ้ามันเปิดเหมือนเปิดมู่มู่เหมือนเปิดไม่ใส่ใจมันมึงมึงมึงเปิด
เออเออมึงมึงมึงเออมึงเปิดเรียงเลย
เฮ้ย
ดีๆดิ
ดิไอ้เหี้ยโอ้
ไม่กูไล่
อุ้ย
ยเอามังกร
อุ้ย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 
อุ้ย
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 อุ้ยมังกร
มังกร
ใหญ่จริงนะ
มังกรมังกร
อุ้ยแสน
อู้แสนสี่ไอ้เหี้ย
โอ้ยเอ้ยคุ้ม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 
อ่ะ
เฮ้ยมึงเปิดเรียงเรียงจากโอ้โหมึงเปิด
กูไล่ขอบ เฮ้ยกูไล่ขอบให้อยู่กูไล่ขอบให้อยู่กำลังไล่เป็นระดับไง
เออแล้วขอบแล้วขอบ
อู้เจ็ดพันแปดไอ้เหี้ย
โอ้โหปาริเล่ว่ะ
โอ้ย
อันนี้ผมขอให้พี่ได้ตัวตัวใหญ่ๆที่สุดเลยนะพี่พี่ชาย
อ่ะยูนิคอร์นนะ อ่ะ
ได้น้อง
อันนี้ออนต้าแล้วนะอันนี้ออนต้านะ
เออเออเออ
ออต้ามีแต่หมาเห่าหมาเห่า
ต้าสโน
เฮ้ยมังกรมา
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
กิฟฟินดอกิฟฟินดอกิฟฟินดอ
ดูดิดูดิ ดูดิดูดิ
กิฟฟินกิฟฟิน
ดูดิ
เอาปากกาอีกแล้ว
อุ้ยแสนหก
โอ้
เวเน่
อุ้ยปากกาแสน
แสนแปด
แสนแปด
แปด
โอ้โหได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้คุ้ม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 
อุ้ย อุ้ย
ไม่มีตัวไหนสามสี่แสนเลยวะ
ลากกันนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยสองพันเจ็ดคุ้มไหมนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิ
มันก็อยู่ที่ดวง ลากกันนะ
อุ้ย
จิงโจ้จิงโจ้
อุ้ยเจ็บเบี้ยงเลย
อุ้ย อุ้ย
ใช่ไหมนี่
กองกองกองสองแสนแน่นอน
ดูดิ
โอ้แกงเออจิงโจ้สามหมื่นห่วยไอ้เหี้ยคุ้มไหมเนี่ย
อุ้ยแสนสามเออ แสนสามไปวะเว้ย
ดูดูอันนี้อันนี้อันนี้ของดี
อันนี้อันนี้ของดีอันนี้ของดีอันนี้ของ
ซูมดิต้องซูมมึงซูมบ้างได้
โอ้ย
ลั่นเต็มเลย
ส่ง
เออเออมึงซูมดูราคาดิไอ้เหี้ยอุ้ย
ป่ะมึงซูมบ้างได้ป่ะ
อุ้ย
อุ้ยแสนเก้าอุ้ยไอ้เหี้ยนี่
แสนเก้า
อุ้ย
กากไอ้เจ็ดพันมันออกมาอุ้ยสามแสนอุ้ยอุ้ย
อุ้ยสามแสน สามสามสามแสน
อุ้ย
อุ้ยเต่างอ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 ย
อุ้ยต่อต่อตรงไหนอ่ะ
อุ้ยแล้วแล้วเจ็ดพันมาจากไหนเนี่ยไอ้
เอาอุ้ย
เออแล้วไอ้เหี้ยนี่หลุดมาได้ไงวะ
เหี้ย
ไม่ไม่มึงซื้อไข่มั่วมึงซื้อไข่หลอก
เมื่อเอ้ยไอ้นี่มึงเอามาหลอกขายมาหลอกขายไอ้เหี้ย
ไม่ได้หลอกผมจะหลอกพี่ทำไม
ไอ้เหี้ยหลอก
เอ้ยไม่ไม่มันก็ปรับปรุงกันไปนิดหน่อยไม่เป็นไร
เออมันก็นิดหน่อยเองพี่
อ่ะแล้วฝั่งซ้ายยังไม่ออกเลยเนี่ยขวามือเนี่ยคือไงเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้กัน
อ่าโอเคเฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยมึงใจเย็นดิ อุ้ย
อุ้ยแสน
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 สี่
สี่ได้อยู่
สี่แสนสี่ได้อยู่ได้อยู่
กูสามหมื่นไอ้เหี้ย
เจ็ด สามหมื่นห้าโอ้เน่าจัดเลย
เอาดิ
อ่ะล็อตนี้ลากแล้วนะลากแล้วนะลากแล้วนะ
อ่ะอันนี้ของดีอันนี้ของดีอันนี้ของดีเฮ้ย
ลั่นเลย
ล็อตเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ลั่นเลยลั่นเลยลั่นเลย
เราลากนะ
เออ
ลั่นเลยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวค่อยซูมเข้าไป อุ้ยตัวอย่างนี้
อุ้ยสิงโตอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ไอ้ตัวเล็กตัวใหญ่สี่แสนสิงโตอ่ะสาย
อู้ อุ้ยอุ้ย
อุ้ยสองแสน
เลย
อู้สองแสน
หนึ่งแสนแสนห้าหนึ่งแสนสามแสนสี่
แสนห้าอู้แสน อู้สามแสนสี่อู้สามแสนสี่คุ้มคุ้ม
โอ้ กูสามแสนสามแสน
เรียงเลย
ได้เล่นได้เล่นได้เล่น
เปิดดิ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 
ไปต่อนะ
เออ
ไปขอบนะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ไปดิเฮียขอบชีส
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อะไรอ่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
อะไรวะ
ไม่ไม่ใส่
ไม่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 
ไอ้เหี้ย
ฟ้ามึงมาได้ไงเนี่ย
มึงมึงเอาตัวสายฟ้ามาได้ไงเนี่ย
เออ
มาเพื่อน
โอ้เอามาหลอกขาย
พี่ตอนโอนจะโอนยังไม่อ่ะ
โอ้โห
ตอนนี้นึงนะ
ฮะ ไอ้ฟ้าทั้งหมดเท่าไหร่นะ
สองพันเจ็ดพี่
ยังหมดแล้วนะหรือว่ายังไม่หมดในสองพันเจ็ดนะ
จริงๆอะมันเหลือตรงนี้อีกแต่ว่ามันต้องรอหนึ่งชั่วโมงพี่
โลโลโลขายกูว่าประมาณหลักพันอะสัตว์ที่ได้อะ
เฮ้ยไม่
เอาเอามันหลักพันอยู่แล้ว
ไม่ไม่ไม่มันมัน
เอ้ยไอ้
หลักพัน
มันมันก็สุ่มดวงไง
ฟ้าถ้า ฟ้าถ้าคัด
ประมาณเก้าร้อยอะ
ฟ้าฟ้าคัดแต่ตัวดีๆมารวมขายพี่ได้ไหม
โอ้ยเฮีย
เพราะไข่มันยังเปิดไม่หมดด้วยเอาแต่รวมตัวดีๆขายได้ไหมพี่ซื้อจริง
ถ้าทำกับกูอย่างนี้กูบอกเลยกูโกรธกูโคตรโกรธแม่งเลยแหละ
เออเออไม่พี่ ไม่พี่ตอนพี่ก็ไอ้นั่นไปคุยกันไปแล้วก็พี่โอนไปเถอะ
ไอ้ยัง ดูกูดูกูดูสัตว์ในสวนแล้วกูตลก
โอ้ยเฮีย
มัน
จริงๆเลย
มันมันมันก็อยู่ที่ดวงด้วยแหละ
พี่ตอนผมผมผมพูดจริงนะพี่โง่ปะ เอาผมถามจริงๆนะสัตว์ดูสัตว์ตรงพื้นนี่
เอาเอาพี่ตอน
สองพันเจ็ดอ่ะได้แต่ตัวขยะขยะเต็มพื้นเลย
สองสองพันเจ็ดอะดูมันเอาไข่ให้พี่อะแต่ตัวโง่ๆ
โอ้
เฮ้ย
มึงดูดิ
อะไอ้เหี้ย
มึงดู
เออ
ไอ
ตัวไอ้ตัวสองสามแสน
เอาไม่เอางี้
ห้าแสนบึ้มนะ
คุมเอางี้เอางี้ไอ้ฟ้ากูถามแต่มันคุมไหมมันคุมไหม
ไม่กูกูกูบอกเลยนะขายค่ะ
คุมไหม คุมไหม
อาจจะคุณมึงไม่เก็บไปเองอะ
อ่าคุมเก็บไว้เลยเก็บไว้เลยเชื่อกูเก็บไว้เลยคุมนะคุมเก็บไว้ดีกว่า
โอ้ยเฮียห่วย
อย่าคลั่งครับ
เออ
พี่ต้าเด็กดู
เออ
ไอ้ที่ก็ก็คุ้มปะล่ะ
เยอะ
ไอ้เฮียเรา
ไม่ก็รอ
ไม่แต่
คุย
เอางี้
ไม่ไม่
เอางี้พี่
จบแล้วเว้ย
ไม่พี่ตอนยังไม่ได้โอนใช่ไหม
พี่ตอด
ครับ
พี่ตอนยังไม่ได้โอนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
พี่มาดี
ถ้ายังไม่ได้โอนให้ให้
พี่รักน้องพี่ไหม
ถ้ามันยังไม่โอนพี่พี่ให้มันเก็บไปเลย
พี่รักน้องพี่ไหมพี่พี่มาดี
รัก
อ่าถ้าพี่รักมันคุ้มพี่ให้มันได้ไหม
มันมันเออเออให้ให้มันไปเถอะ
ให้มันได้ไหม
ไอ้เหี้ย
ไม่ถ้าคุ้มฟ้าเก็บไว้ขายคนอื่นก็ได้
พี่ ให้ดอมมาได้ไปต่อ
เออเออ
แต่หลุยฟ้าถ้าผมซื้อพี่ขายผมเท่าไหร่เนี่ย
ให้ดอม พี่
อุ้ยเออสองสองพันเจ็ดอัน
โอ้ย
ให้
อุ้ยที่พี่ฟ้าเปิดนั่นน่าจะได้สามสี่พันเลยนั่นน่ะน่าจะสามสี่พันน่าจะได้อ่ะเออ
ให้ให้ดอมมันได้ไปต่อ เออ
มัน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 
ให้ให้
ให้น้องมันได้ไปต่อดิ
มันมาเปิดเขาบอกว่ามึงกล้าเปิดได้ยังไงไข่อันต้าเขามีแต่ไข่พวกแพงๆกันก่อนจะเปิด
ไข่ไข่ไข่อันต้าไม่เท่าไหร่นะแม่งมีสายฟ้าแม่งมีตัวเหี้ยอะไร
เออ
ไไอ้ฟ้าไม่นี่สองร้อยจบให้เลย
กูกูกูบอกเลยนะห้าห้าร้อยอ่ะห้าร้อยกูยังไม่เอาเลย
มันนี่ ไอ้เหี้ย
โอ้ยเสือมึง
ไอ้ไอ้
ก็ดู
ไอ้เหี้ย
ฟ้า
ดิไอ้ควาย
ให้มันได้ไปต่อดิให้มันได้ไป
ไอ้ตั้ม
เหี้ย
ต่อ
ไอ้ตั้มไม่ไอ้คนเม้นบอกคนดูบอกว่ากูเห็นตั้งแต่ไข่มันถึงสองพันหรอ
ครับ
กูแม่งเอาสายฟ้าเอาเอาตัวหลักพันมาเปิดให้ดูนะมึง
เห็นสภาพ
ไม่
ดูละเจ็ดพันนะ
ไม่
เหลือจะเชื่อ
ไม่ไม่ไอ้เสือมึงไอ้เหี้ยมึงก็พูดเกินมึงดูเต่าสองตัวเนี้ยตัวสามแสนสี่เนี่ยอันนี้อันอัน
เต่าสองตัวตัวสามแสนเต็มที่ในตลาดร้อยบาท
ไม่ไอ้นี่มันกองใหญ่ไอ้นี่มันตัวใหญ่ไงก็
เออไม่ อันนี้ก็อันนี้ก็ตัวละสามร้อยนี่ก็
อ่ะกูกู
ใช่
หกร้อย
บอกเลยนะ
มันเป็นกองใหญ่แต่ที่มึงเปิดให้พี่มันเป็นกล่องกระดูก
กูบอกเลยนะหมดหมดเนี่ยห้าร้อยเอาเอายังยังคิดแล้วคิดอีกอ่ะ
เขาบอก
โอ้โหเขื่อมึงพูดเกินเย็นแม่ถ้ากูไปเปิดประมูลแล้วเกินห้าร้อยไอ้ควายยังไงก็หลักพันไอ้เหี้ย
เกินห้าร้อยกูให้อ่ะเจ็ดร้อยมากสุดอ่ะกูบอกเลยเจ็ดร้อยมากสุด
มึงพูดเกิน โอ้โหมึงบินกูเกินไอ้เหี้ย บินกูเกินเว้ย
แล้วมันดีหรือไม่ดีเนี่ย
อาปาก้าสองแสนเจ็ด
อ่ะอ่ะมันดีไหมสรุป
มันดี
เก็บไปเอง
มันดีเก็บไว้เลย
มันดีพี่ฝากน้องฝากขายด้วยออกแล้วบอกเอางี้พี่ขายเอาพี่เอาแค่ส่วนต่างพี่เอาสองพันห้าพอเดี๋ยวพี่ให้เองสองพันเจ็ดโอเคไหม
แม่งจะจะมาขายจะมาขายสองพันเจ็ดเย็ดแม่กูนึกว่าไข่แบบเต็มไอ้เย็ดแม่แม่งเอาไข่เอาเอาตัวหลักพันมาเปิดให้ดูอ่ะกูรั่วเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยน่าเกลียด
มึงว่าวันนี้สองร้อยพี่
มึง มึงกล้าเอาตัวหลักพันเอาเอาไข่สายฟ้ามา
ขายผมไหมนี่
เฮ้ย
เปิดได้ยังไงวะกูงง
ลูกค้างง
มันใช่ไหมนี่ไอ้นี่ตอนแรกเราคุยมันไม่ใช่อย่างนี้นะคือมึงมานั่งหักหน้าเขาหน้าสตรีมไอ้เหี้ยคือถ้ามึงไม่พูดอ่ะคือพี่ตอนมันไม่รู้เว้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย มันไม่ได้มันมันรู้มันไม่รู้มันไม่ได้โง
เออมึง ไม่ไม่มึงมึงเห็นมึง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 เห็นเขาโง่ขนาดนั้นเลยเหรอไอ้เหี้ย
่ ไอ้เหี้ยมึงเห็นเขาโง่เหรอ คนดูเขาก็บอกกันอยู่แตบแตบแตบแหละ
ไม่ไอ้ ไอ้เหี้ยกูแต่ไอ้แต่กูงงจริงนะไอ้ตัว
เอางี้
ระหว่างตะวันฉายกับพี่มาลีใครของจริงกว่ากันครับ
ละสามพันเจ็ดพันแต่มึงเอามาได้ยังไงอ่ะ โอ้โห
มึงไปดูหน้าป้ายดิได้เท่าไหร่อ่ะไอ้ไอ้สองพันเจ็ดอ่ะมึงไปดูหน้าป้ายดิ
ถามกู ระหว่างต่อวันวันฉายกับพี่มาลี
เออเออไปดูได้ป้ายดินะทั้งหมด
ไหนมึงไปดูหน้าป้าย
งงครับ
กี่บาทอะ
ดิได้เท่าไหร่มึงไปดูดิ
ทั้งหมดทั้งหมดกี่บาทอะไปดูดิ
อันนี้จะเฉพาะล็อตนี้ล็อตเดียวนะ
กูบอกเลยนะ
อ่าแล้วโอ้มึงยังมึงยังกล้านับเป็นล็อตอีกเหรอ
สามเยอะตรงไหนเอาปากกามาวง
ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่
ไอ้ห่า
ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนเมื่อเมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้พี่ไม่เมื่อกี้พี่ตั้มบอกว่าไอ้ไอ้นั่นขายรหัสสามสามสามสิบห้าล้านสามสามพัน
มึงฟังกูนะห้าล้านสาม เออ ห้าล้านมากกว่ากูก็ได้นะเดี๋ยวกูให้ฟรีเลย
พ่อมึงสองสองสองพันเจ็ดมึงได้ห้าล้าน พ่อมึงไอ้เหี้ย
บอกว่า
ฟ้ามึงรักพี่ไหมเนี่ย
น้อยกว่ากูไหมเพื่อนห้าล้านอ่ะเดี๋ยวกูตัวหมารวมๆกันได้ก็น่าจะได้ครบแล้วอ่ะห้าล้านอ่ะ เดี๋ยวกูเอาหมาที่มันอยู่เป็นขยะในตัวกูไปให้ก็ได้หรอก
โอ้มึงเห็นพี่กูเป็นควายเกิน
อะไร
ไอ้สัตว์แต่ไม่แต่ที่คุยกันตอนแรกคือมึงจะแบ่งกับกูคนคนละพันนะไม่
คุยอะไร ไม่มี
อะไรอะไร
คุยกันตอน
อ่า
นะ
แรก
ถ้ามึงคุยเหรอ
ไอ้เหี้ย
อะไร
ไม่มีนะ
เออไม่มีหรอกกูเชื่อ
อะไร
ไม่มีไม่มีพี่ต๊อบไม่มีผมไม่พูดนะ
ไม่อ่ะอ่ะพี่ต๊อบผมจะบอกให้เมื่อกี้มันลากขึ้นไปข้างบนบอกว่าหลอกจะหลอกขายพี่
โอ้โหไอ้ฟ้า
เออ
มันลากผมกับพี่ตั้งขึ้นไปบอกบอกว่าหลอกขายพี่ให้ผม
ยังไงเนี่ย
โอ้หักมุมเกินไอ้เหี้ยหักมุม
เงียบ ไอ้เหี้ย
หักมุมเฮียอะไรไอ้เฮียไม่ได้เล่นละครคุณธรรมไอ้สัตว์
เกินเย็นแม่กูถ้าเสียแม่ไว้กูบอกกูบอกเลยนะไอ้เหี้ยแต่ละตัวแบบเออเดี๋ยวถ้าขายได้ยูแบ่งกูด้วย
โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้ ถ้าถ้าไข่มันพอดีๆอ่ะกูยังพอคุยได้อยู่มึงเอาไข่เหี้ยอะไรขยะชิบหายมาเปิด
ไม่ตามจริงอะสองพันกว่าบาทอะมันควรเต็มฟาร์มด้วย
ไม่
เออ
ไม่
มึงอะไรของมึงเนี่ยมึงขายราคาเรท
ไม่แต่แต่ผมบอกนะไอ้
ประประมาณสามสิบฟองอ่ะกูดูแล้วนะเมื่อกี้
ไหนเนี่ย
ไม่
ประมาณสามสิบสี่สิบฟอง
ไม่ไอไอไอไข่ที่เปิดเมื่อกี้อ่ะถ้าถ้าไปซื้อจริงๆอ่ะประมาณสามร้อยสี่ร้อย
เฮีย
เนี่ยมันมีคนเม
มึงคิดง่ายๆนะมึงให้คนคน donate รวมกันตอนตั้งแต่ต้น stream อ่ะน่าน่าจะได้เยอะกว่าไอ้ที่มันฟักอยู่อ่ะ ต่างกันแค่เวลาน่ะ
โอ้ฟ้ามันกล้า
ไอ้ไอ้
โอ้ย
มาหลอกขายพี่เหรอเนี่ยของไม่เต็มนะ
ผมไม่ได้หลอกพี่
แล้วสรุปโอนไม่ได้หรือยังไงเนี่ย
โอ้โหใครเอ่ยใครโอนก็ควายอะให้มันเก็บไปเถอะ
โอ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ยมันฟาร์มมันยังไม่ถึงห้าล้านเลยน้องเอางี้พี่ขายถ้าเองว่าคุ้มไหมล่ะถามเดียวคำเดียวเลย
คุ้มเอาเก็บไว้เถอะว่าไป
คุ้ม ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าคุ้มอ่ะพี่คุ้มอ่ะพี่ก็ก็ก็พี่ขายเองขายสองพันเจ็ดพี่
ห้าล้าน นั่นคือไข่กระดูกอะ
เองบอกว่าคุ้มใช่ไหมพี่ให้ได้สองพันเจ็ดแต่เองฝากพี่ฝากปล่อยได้ไหมสามพันที่เหลือเองเอาติปไปเลย
ไม่เอาหรอก
เอ้า
ไม่อันนั้นมันไม่พี่คืออันนี้มันคือการสุ่มดวงไง
ไม่ก็ฟังก็พี่ฝากขายเองพี่ฝากขายด้วยตรงเนี้ยสองพันเจ็ดถ้าขายได้สามพัน
ไม่พี่พี่เข้าใจป่ะว่าไม่คือพี่เข้าใจไหมว่าอันนี้มันคือการสุ่มดวงก็คือก็คือเนี่ยก็มันก็มันได้แค่นี้คืออ่ะสมมติถ้ามันมีตัวตัวหนึ่งล้านหลุดมามึงก็เอาสองพันเจ็ดอ่ะ
เอางี้เอางี้กูถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
อ่า
มึงคิดไข่ไข่อัลต้าใบเท่าไหร่
ไปแล้วไปแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวร้อยพ่อมึงไอ้เหี้ย
มึงมึงคิดอัลต้าใบเท่าไหร่กับพี่กูเนี่ย
กูคิดไปแล้วสามสิบบาท
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเอาต้าเขาขายกันสิบบาทแม่งโอ้สามสิบบาทยังไม่ถึงสองพันเจ็ดเลย
อัลต้าอัล
สามบาทสี่บาท
กูบอกให้
ต้าหกบาทแค่นั้นแหละกูให้หกเจ็ดบาทเต็มที่เลยนะพร้อมเปิดอ่ะไอ้นี่ไอ้นี่ไม่เท่าไหร่
หรือเปล่าน่ะ
ไอ้นี่พร้อมฟักไม่เท่าไหร่ฟักยังไม่ได้ด้วยยังวางไม่ครบเลย
ไม่ไอ้ไอ้ไอ้ที่มึงเปิดไม่ลองลองนับดูดิที่เปิดอะยังไม่ถึงห้าสิบตัวเลยน่ะ
ไอ้เหี้ย
เออเออจบเดี๋ยวกูเก็บเองจบ
เออมึงควรเก็บไว้แหละ
จบเดี๋ยวเก็บเอง
เออพี่ฟ้าผมซื้อนี่สองร้อย
เออ
เออเจนหาที่สองร้อยอ่ะ
เอ้ยสองร้อยได้นะกูว่า
ได้ได้ไหมฟ้า
ลอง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 นู่นน่ะสองร้อยมามามาใกล้ๆพี่นี่มา
เอา
โอ้นั่นสองสองพันเจ็ดมึงไปนู่นเลย
แล้วก็แบ่งให้น้องมาหน่อยน้องมันเพิ่งเริ่ม
เออ
สองพันเจ็ดมึงไป
น้องมันเพิ่งเริ่ม
พี่ฟ้า
นู่นเลย
ไอ้เหี้ยไม่มึงฟังกูนะแค่เต่าสองตัวก็ห้าหกร้อยแล้วไอ้เหี้ย
สองร้อยเหมาหมด เอา
เอาค่ะไปไปหาคนซื้อมาไม่ไปไปหาคนซื้อมาเดี๋ยวกูเดี๋ยวไอ้นั่น
ก็ราคาเหมา เราไม่งั้นพี่ขายใครซื้อพี่ล่ะตอนเนี้ย
เออ
กูเอากูว่ากู
เออ
อ่ะมึงไปโพสขายดูหน่อยห้า
ขายออกเลย
เอาพี่ก็โพสต์ขายแล้วอ่ะ
ร้อยอ่ะสองตัวห้าร้อยอ่ะไปไป
เออเออเออ
อ่ะมึงไปโพสในกลุ่มดูดิห้าร้อยสองตัวอ่ะ
อ่ะกูกูขายได้เอา
อืม
อ่ะอ่ะไปโพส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 
อ่ะอ่ะโพสต์โพสต์ก่อน
ไอ้ฟ้าตัวละเจ็ดแสนสองตัวพี่ซื้อมาห้าร้อย
อะไรพี่บอกผมตัวละหกร้อยห้าสิบ
เออนั่นแหละไม่มันก็ที่เอาให้ดูไง
ไม่แต่พี่ซื้อมาตัวหกร้อยพี่ซื้อมาตัวละหกร้อยห้าสิบสองตัวมั่นพันสาม
สองตัว ไม พี่ขอมาลดห้าร้อยห้าสิบสองตัวไอ้ดุยมันเป็นคนซื้อให้พี่ ไก่วีนะมึงถามไอ้วีดิไอ้วี วีอยู่ไหมน้อง ตอนเช้าเล่นอยู่ในดีดอะ สามแสนพี่ไม่ไม่ได้มองเลยพี่ว่าสามแสนมันมีคนดูหาให้ได้ แต่เมื่อกี้โอ้โหฟ้าจะฟันพี่เลยเหรอ
งอมไม่ได้เพื่อนไม่งอมเนาะ
พี่ก็นึกแต่ฟักไข่แบบอันนี้เว้ยตอนแรกอ่ะพี่คิดว่าเองเองฟักไข่แบบว่าแรงมาก
โอ
ข้องแรของโหดเขาเปิดกันอย่างนี้เหรอวะตั้มหรือว่ายังไง
ไม่ไม่น่านะ ถ้าพี่อยากดูของจริงนะต้องรอตะภูมิอ่ะตะภูมิอ่ะ
ใช่เหรอ
เออตะภูมิอ่ะรายใหญ่เลย
สรุปไหนไหนขอดูขอดูตะภูมิหน่อยดิ
ไม่ยังไม่อยู่มันเพิ่งเปิดไป
สรุป สรุปอันนี้คือกูเก็บมาใช้เองเนาะ
ใช่ใช่ใช่เก็บไว้ใช้เลยน้อง
ก็กองไว้ตรงนั้นแหละ
อันนี้คืออันนี้คือของดีกูเก็บมาใช้เองเนาะสรุป
โอ้น้อง
ของดีที่เก็บไว้ละ
อย่าไปเปิดอย่าคนดูฝากบอกว่ามึงอย่าไปเปิดให้ใครเห็นเขาเห็นอีกนะเขาจะไปซื้อของ
โอ้ยอ่ะ ไป
ติดเยอะเพื่อนไอ้เหี้ยคุ้มแล้ว
อุ้ยสองพันเจ็ด
มีตัวสามแสนมีตัวเต่ามีตัวอะไรก็ว่ากันไปไอ้เหี้ย
ไปเออหรือไม่ก็เอาขายเงินเอ้ยขายขายตัวแล้วไปหาซื้อใบท่อมเอาไปนั่นอะเอาไปยิวมึงอะ
<laughs>
อาอาอา
โอ้ยเหี้ยเว้ยกูยกขึ้นละโอ้เหี้ย
อา อาอาอ๋อแอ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 
เออมึงควรยกขึ้นอยู่แล้วนะเอาจริงๆ
มึง
อาริธรรมโตยซามาโนเอ๋ย
แล้วอะ
ไป
ดอกกระดือย
งอม
ซามาโน
หลอกให้กูเปิดแล้วก็ไม่ซื้อไอ้เหี้ย
โอ้มึงอาจจะหลอกให้
โอ้โห
มึงก็หลอกเขาไอ้เหี้ย
หลอกขายควาย
ขอบคุณมากตั้ม
เหี้ยถ้าได้มึงฟังกูนะถ้าได้ตัวล้านมาเขาก็เอาไอ้เหี้ย
มันไม่ได้ไงมันไม่ได้ไง
สองพัน ไม่ฟ้าฟังนะสองพันเจ็ด
มันมันมันไม่มีวันได้หรอกตั้ม
ไม่สองพันเจ็ดเขา
เออ
อันนั้นอะ
ยกฟาร์มเขายกฟาร์มได้ตั้งสามสิบสามสิบสามสิบห้าล้านโอ้อันนี้มึงเปิดได้ฟาร์มห้าล้านไอ้เหี้ยสองพันเจ็ด
ไม่แล้วพี่อะคิดว่าว่าฝาเปิดไฟเปิดไข่ไอ้พวกไอ้อันไหนอะไข่ไซเบอร์เออไข่ไข่ไซเบอร์ไข่ในพลกองอะไรอย่างเงี้ยแต่ตาแต่ตาไอ้แต่
ผู้พันปะ พวกผู้พันไซเบอร์
<coughs> แต่ฝามาขายไข่กระดูกธาตุไฟธาตุเหล็กธาตุอะไรสิพี่อะ
กระดูกเต็มอ่ะ
ไข่อัลต้าอะไรเนี่ย
ไข่สายฟ้ามึงกล้ามาขายได้ยังไงวะสายฟ้าเนี่ย
เออ พี่กูเห็นตั้งแต่ไข่ก่อนจะเปิดแล้วไอ้เหี้ย
ไม่มันติดมา มันติดมามันติดมามันติดมานิดเดียวเอง โอ้ก็เอากูพังคือเทียบขายที่หน้าหมดแล้วเนี่ย
ไอ้ตั้มกี่วิเท่าไหร่อะตอนน้องน้อง
เอากูเป็นตัวตลกเลยเว้ย
ไม่ใช่ไม่ได้มองน้อง ตั้มไอ้ไอ้
แล้วพี่ดูมันแต่งตัว
ไอ้ตั้ม
อะไรนะพี่
มูลค่าตัวตัวนี้เองเท่าไหร่ละ
สามแปด
โอ้เยอะจังวะ มีตัวเท่าไหร่บ้างเนี่ย
ตอนเนี้ยผมมีสามฟาร์มอะ
โอ้โหยขนาดนั้นเลยเหรอน้อง
มีเนี่ยห้าล้านกับสองล้าน
อันนี้อันนี้ผมไม่แกล้งพี่แล้วเดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวผมฟาร์มคืนนี้ก่อนผมมีเยอะผมยังไม่ได้วางเยอะเลยเดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาขายเอาไหม
เอาเอาดีๆเอาแบบดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางฟังให้เออเอาแบบดีๆไม่ไม่แกล้งละไม่แกล้งละอันนี้อันนี้ผมแกล้งเล่นผมไม่ได้จะขายหรอกผมแกล้งเล่นเฉย
ๆโอเคครับ
นี่ขนาดแกล้งนะ
แล้วจะซื้อพี่เอาไหมนี่
กูกูแกล้ง ไม่ถือสาเนาะพี่ชายผมแกล้งเล่นผมไม่ได้จะขายอยู่แล้ว
เอาค้าไม่ถือสาไม่ถือสาเอานกนกไปเฉยน้องเพราะว่าไม่พี่กล้าไม่กล้าสาเห็นไข่พี่ก็ไม่กล้าบอกว่าเออพี่ไม่ซื้อแต่แรกอยู่แล้วเพราะว่าเห็นไข่มัน
ครับพี่ชาย ครับผม
<laughs> เกรงใจน้องเหรอพี่
เออ ไข่เองจะไปเวลาเองจะขายไข่อะเองจะไปไข่นี่นะเหมือนแบบเองใส่ไข่สั่งไข่ไก่เองเอาไข่เยี่ยวม้าให้อย่างเงี้ย มามาจะเปิดไข่ไก่ให้ดูแล้ว
ครับพี่ แกล้งเล่นครับพี่แกล้งเล่น
ครับครับน้องไม่เป็นไร
แกล้งแรงเนาะ
ครับพี่ชาย